ครับพี่น้องครับลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องครับ ชนวนจุดอยู่ข้างล่างนะครับพี่น้อง จุดแล้วครับพี่น้องครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องเอา โอ้เขาเร็วยังครับพี่น้อง เขาหัวปุ๊บ เขาหัวก็เรียบร้อยครับพี่น้องครับเขาหัวเรียบร้อย เขาว่าพี่น้องลุ้นไปด้วยกันนะครับพี่น้อง ควนหัว ชนวน
จับตาไม่ก็เบ้าอยู่หันนะ
ลุ้นสุดๆครับพี่น้องครับ ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ
ไปทางข้างบุญลงทางหลังลงทางหลังบุญ แน่ ว่าจังสามารถ ตายพวกนี้ ระวังหางมันด้วย อยู่ทางหลังหาง
เอาลุ้นในกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ จุดเรียบร้อยครับพี่น้องครับ ลุ้นสุดๆครับพี่น้องครับ บั้งไฟโบราณเด้อพี่น้องเด้อ
หามเอ้ย2 บาทนั่น2 บาทนั่นรถนะ พี่เอาไว้พี่
ลุ้นครับพี่น้องลุ้น
ออกพี่ออกพี่ พอแลนพอแลน
โอ้ สุดยอดครับพี่น้องครับ พี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย สุขการ